ได้เพียงก็บอกเพิ่นได้แม่คันจะได้เพิ่นสิซื้อให้อยู่บ่ จะได้รถถีบว่ะ
อืม อืมอยากได้รถถีบบ่
เห็นเขาขี่ก็สะอ้อนแม่เอ้ยอยากได้เด้เจ้าก็หาเงินซื้อให้นะกว่าโอ้ยซื้อข้าวกินก็ยังพอแห้งอยู่จะหาเงินซื้อรถถีบให้เจ้าว่ะ
อืมขี่เป็นแล้วบ่รถถีบนะบ่ เฒ่า
โอ้ยเป็นแน่
เป็นแล้วบ่ ขี่รถ ถีบ อยากได้ รถถีบ
แขวก็บ่มี ได้เลี้ยงลูกกับป้ากับพ่อนี่แล้วล่ะเอ้ยจะเห็นในอนาคตข้างหน้าของลูกจะสิเป็นจังใดเขายังบ่ฮู้
เฮาก็ส่งเพิ่นเลยก็เบิ่งไปนี่แหละบางสบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุขุสุคนเนาะบ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสมุกตะวัน Channel คือเก่าเด้อเนาะมื้อนี้สมุกตะวันก็ได้มีโอกาสเนาะพอดีสมุกตะวันมาเวียกเนาะก็เลยจะมาแวะหาน้องน้อยเฮาเนาะสองคนเนาะมื้อนี้สมุกตะวันก็ได้มาเวียกก็พอดีเดินทางมาสายนี้อยู่แล้วเนาะสมุกตะวันก็เลยสิเอาของฝากของต้อนมาให้เพิ่นเนาะเพราะว่ามามื้อนั้นสมุกตะวันก็บ่ได้เกียมท่ามาเนาะก็บ่ได้ซื้อหยังมาฝากน้องน้อยเฮาเนาะมื้อนี้เฮาได้เดินทางไกลมาเฮาก็สิแวะเข้าหาน้องน้อยเฮาเนาะเดี๋ยวเฮาสิเอาข้าวต้มขนมไปต้อนเพิ่นเนาะตอนนี้เพิ่นก็นั่งถ่ายอยู่เถียงเนาะเพิ่นเห็นสมุกตะวันก็ทรงเพิ่นจื้อได้เนาะยิ้มเป้ยๆเนาะก็โอเคเนาะสมุกตะวันก็มีผัดหมี่แล้วก็เนี่ยสมุกตะวันเอิ้นบ่เป็นเนาะแล้วก็สิเอาหมากข้าวโพดพร้อมเนาะไปให้เพิ่นสมุกตะวันก็สิเอาไปให้น้องน้อยเนาะเพราะว่าคือมื้อนั้นเฮามาแล้วเฮาบ่มีหยังมาฝากมาต้อนเพิ่นเนาะคือมื้อนี้สมุกตะวันก็จะเอาไปให้เพิ่นเลยเนาะก็ตามสมุกตะวันมาได้เด้อ สบายดีเด้อสบายดีเด้อแม่เด้อสบายดีสบายดีสบายดีเด้อแม่ล่ะ เออเด้อเปิดไมค์ก่อนกินข้าวเที่ยงแล้วบ่
สบาย โดย
ยิ้มเป้ยเที่ยงนี่ป้าคือยิ้มงามแท้พี่พี่ยามมานั่งพี่ยามมานั่งพี่
เอานั่งเอาเออนั่งเลยดิลูกนั่งเลยดิเออ
มื้อนี้ดาสามีของฝากของตอนเด้อ เอาจังไดเอาจังไดคืออันนั้นเด้น้องน้อยเด้ เออดื้อล่ะเออขอบใจเด้อว่าดื้อล่ะขอบใจ เอออ่ะเออปันกันเด้อล่ะเด้อ เด้อขอนั่งอันนี้เด้อ
โดย อ่า เด้อ โดยสิ โดย
พี่มานั่งพี่ละมานั่งพี่ไว้เบิ่งดาสาวสิถามนี่นะมาพี่ละมาพี่ยามมาพี่
เออยามาพี่ยามาพี่ให้ชาวถามก่อน โดยโอ้
หมักสลีปันกันเด้อล่ะเด้อ ปันกันเลยเด้อคนละสองอันเนาะพี่ละยามมาพี่มาเห็นกล้องเหียไว้ เออเดี๋ยวมื้อหน้าดาสาวเสียมาให้เด้อ
ไม่เห็นกล่อง โดย
กินข้าวเที่ยงแล้วบ่ล่ะกินข้าวเที่ยงแล้วยัง
คนนี้ยังจะกินคนนี้กินแล้ว โดย
โดยเนาะ มื้อนี้สมุกตะวันก็ได้มาพบมาพ้อแม่เพิ่นเนาะสบายดีเด้อเอ้ยเด้อซื้อหยังเนาะ แม่นาง โดยเนาะ คือมื้อนั้นน่ะสาวมุกดาวันมาก็เห็นแต่น้องน้อยกับแม่เฒ่าเพิ่น มื้อนี้แม่ เฒ่าเพิ่นก็นั่งอยู่ตูบพู้นเนาะ มื้อนี้ก็เห็นแต่แม่เพิ่นเนาะ มื้อ นี้สาวมุกดาวันได้มีโอกาสก็เลยเอาของฝากของต้อนมาให้น้องน้อยเพิ่นเนาะ คือผ่านมามื้อนั้นก็บ่ได้ซื้อหยังมาให้เพิ่นเนาะ
ไม่ได้ โดย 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 โดย
ตู้ อ่ะ แกะดูล่ะ ซิมดูบัดนี้ กินเบิ่งดู แซ่บบ่
อ่ะซิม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  นี่แล้ว อันนี้ก็นี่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 โจ๊กเคลื่อนนี่นี่ หัวเพิ่น
เบิ่งสิถามชื่อนี่ชื่อหยังล่ะชื่อหยัง
น้องดอน
น้องดอน น้องดอนอายุจักปีแล้ว 5 ปี นี่เด้ชื่อหยังน้อ
5 ปี
บอกได้ไหมลูกบ่เป็น ว่าด้วย
ชื่อหยังล่ะ เอออยากอายบ่
บอกเลย
น้องวันไซบ่
โดยเห็นลูกว่านั่งดีนะแม่นั่งดีลูก ว่าเป็น
น้องวันไซแล้วก็น้องดอนเนาะแม่มี นำกันอันสองคนนี่บ่
โดย สองคนแล้วก็คนหนึ่งก็ไปเฮ็ดงาน
อ๋อลูกสาวกกบ่
สาวกกก็บอกก็บ่กุ้มอยู่กุ้มกินนะว่าคือนะว่าสมมุติว่า ข้าวแพงแกงให้คือคุมื้อนี่ก็ มาทูมาทางไว้ว่าซั่นแหละหมดเดือนหมด เงินสิ้นเดือนสิ้นใจ คือว่าทุกสิ่งอย่าง มันก็จะ ได้ลูกยาย เด้อ อย่าเห็นได้ของตา ถ้าว่าคืออันคือแม่นางก็เป็นอันแบบว่าเป็นแม่ไม้หั้นนะ แม่ก็แม่ไม้หั้นนะบ่มีผู้ เฮ็ดผู้หาเมื่อก่อนเมื่อหลังยังว่า อาศัยผัวหั้นนะ แล้วเพิ่นพ่อเฒ่าอันนี้นั่น ตอนเพิ่นพ่อเพิ่นเสียเพิ่นได้7 เดือน
โดย ป้านี่น่ะอย่าจับอย่าจับ ป้านี่เด้อ อ๋อ โดย อ๋อโดย โอ้แต่คือปัจจุบันนี้เฒ่าได้จักปีแล้ว
ตอนนี้อันได้
อืม ก็ 2 ปีกว่าแล้วเนาะ โดยเพิ่ นเสียไปก็2 ปีกว่า แล้วเนาะ
3 ปี เออคือว่า แล้วก็ไปคือข้อยนี่ก็ไปหาลูกหมอกหน่อไม้ลางเทื่อแยงคันบ่ดอก บ่แดงไปตามภาษาน่ะนะ มื้อได้ก็ได้กินได้ข้าวเทื่อละโล2โลไปว่าซั่น นะ คันลูกก็หมดเดือนก็เบิดเงินเพิ่นก็ การใช้จ่ายหลายเวียกบ้าน การเมืองเฮาเด้อยู่นำบ้านนำ เมืองหั้นนะ ก็บ่
โดย โดย อืม แม่ อื ม โดย โดยไปล้างมือก่อนน่ะมากินไหมไปล้างมือก่อนไป เออ ไปล้างมือก่อนเด้อมากินเด้อเปื้อนแน่น่ะ
ล้างมือแล้ว แล้วก็บ่มีไผ ถ้าว่า เฮาอยู่นี่ก็ดินเพิ่นหั้นนะ อันที่ ว่าอันกายชุมน้องกายเข้ามานั่นเพิ่นว่าเพิ่นจะทางลางเทื่อเพิ่นมีโครงร่างโครงการเพิ่นก็ให้เฮายับย้ายใช้ถวยไปหั้น นะ เฮาก็ ผากไอ้จะว่าจะฝากจับไม้หั้นนะเฮาอยู่นำเพิ่นขอเพิ่นอยู่นะ ครัวพวกข้าก็เสีย อยู่นี่แล้ว อยู่ดินตอน นี้
โอ้ อ๋อเป็นดินเพิ่นเนาะเอื้อยเนาะ โอ้ อืม โดย อืม โอ้โดย อืม
แล้วก็แบบว่าอนาถาทุกข์อันยากนี่แหละแต่ว่าเพิ่นก็ซอยเมื่อก่อนก็เพิ่นมาซอย อันเป็นว่า ค่าโรงหมอแต่ว่าเราอันเฮาบ่ได้เสียหั้นนะ แต่ว่าค่า ศพค่าหยังก็แบบว่าชาวบ้านหรือว่าอันคืออันพวกน้องเฮ็ดคือซุมื้อนี่แหละ แต่เพิ่นมาซอยหั้นนะมีผู้ หนึ่งและอันเรือนเพิ่นอยู่หลักสี่เคยซอยนะ ຊ່ອຍເຮັດສົບເຮັດຫຍັງໃຫ້ ເຮັດບຸນເຮັດທານນຳຫັ້ນນະ ກໍຊົມວ່າບໍ່ມີຫັ້ນນະ ເຮົາ
อืม อื ม โดย โดย อื ສາທຸເນາະເອື້ອຍເນາະ ເພິ່ນກໍຍັງເບິ່ງເຮົາເນາະ.
ໂດຍ ແມ່ນແຫຼະ ກໍແຕ່ຖືວ່າເພິ່ນເບິ່ງຮອດມາປັດຈຸບັນນີ້ ແຕ່ບິດກະຊ່ອງບ່າວຕຽງທອງເຂົ້າມາຊ່ອຍ.
ອໍ ຄືອ້າຍຕຽງທອງເພິ່ນເນາະ ມາຊ່ອຍ.
ຊ່ອຍຢູ່ ກໍຊ່ວງໜຶ່ງເພິ່ນກໍມາຖ່າຍຂ້ອຍ ແລ້ວກໍຊ່ວງໜຶ່ງເພິ່ນທີ່ເພິ່ນອັນເກີດເລື່ອງຫັ້ນເດ້ ໂດຍ ກໍໄດ້ຍິນຢູ່ ກໍເຮົາກໍຊ່ອຍເພິ່ນຍັງໃຫ້ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ຫັ້ນນະ ເຮົາບໍ່ມີ ວ່າຊັ້ນຈ້າ.
ກໍມີແຕ່ຊ່ອຍໃຫ້ກຳລັງໃຈເພິ່ນແຫຼະເນາະ ເອື້ອຍເນາະ.
ແຕ່ຊ່ອຍກຳລັງໃຈເພິ່ນ ໂອ້ ກໍຈົ່ມຢູ່ ຄືຂ້ອຍກໍເວົ້າໄດ້ຍິນໃນຂ່າວນຳໂທລະສັບນຳລູກຫັ້ນນະ.
ແມ່ນ.
ຂ້ອຍກໍບໍ່ຊ່ອຍເພິ່ນບໍ່ໄດ້ຫັ້ນນະ.
ແມ່ນ ກໍໄດ້ແຕ່ໃຫ້ກຳລັງໃຈເພິ່ນແຫຼະເນາະ ເຮົາກໍ
ຄືຂ້ອຍນີ້ກໍທຸກຫັ້ນນະ ມື້ນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ມີນົມຫັ້ນນະ ກໍໃຫ້ແລ້ວ. ມື້ໄດ້ກໍໄດ້ລະເອີຍ ມື້ບໍ່ໄດ້ກໍບໍ່ໄດ້ ເຮີ ເຮົາຫາກໍໄດ້.
ແມ່ນ ເອື້ອຍກໍບໍ່ຕິດອກເນາະ ໜຶ່ງມາກັບຜູ້ຍິງເນາະ ເປັນເສົາຫຼັກຂອງບ້ານ ກໍບືນໄດ້ກໍສ່ຳບືນ ສ່ຳແຮງຜູ້ຍິງ
ເນາະ ສ່ຳບືນໄດ້ຫັ້ນແຫຼະ ຄັນວ່າ
ສ່ຳແຮງຜູ້ຍິງແຫຼະເນາະເອື້ອຍເນາະ. ມັນກໍຊິບໍ່ຄືແຮງຜູ້ຊາຍເນາະ.
ມັນກໍບໍ່ຄືແລ້ວ ແຕ່ກີ້ຍັງວ່າ ຜົວຍັງຕັດໄມ້ໄງ່ຄອນກໍໄດ້ນະ.
ໄດ້ເຮັດຖ່ານເຮັດເຕົາຢູ່ບໍ່ລະເອື້ອຍ?
ນີ້ບ່ອນເຕົາຖ່ານລາວສອງເຕົາ ໃນເຕົາຢູ່ໂລງພັກມັນກາງນີ້.
ໂດຍ.
ກໍເຄີຍເຮັດຜ່ານມາຫັ້ນນະ ແຕ່ບໍ່ມີລາວ ເຮົາກໍເຮັດຫຍັງບໍ່ໄດ້ ອັນນີ້ເຮືອນນີ້ກໍຍັງ ພວກອັນເຂົາເຈົ້າມາຊ່ອຍ ພວກຢູ່ຫຼັກສີ່ ເຂົາອັນເຂົາຈັນສະໝອນເດ້ ຊື່ເພິ່ນ.
ອໍ ໂດຍ.
ພວກຢູ່ຫຼັກສີ່ນະ ເພິ່ນເຮັດອັນຊື້ໃຫ້ ສັງກະສີກໍບໍ່ມີຫຍັງ ແຕ່ວ່າຜົວເສຍໃຫ້ເຮືອນຫຼັງນັ້ນມັນຫັກແຫຼະ
ມາ ຫຼັງນີ້ບໍ່ເອື້ອຍ?
ແມ່ນ.
ອໍ ໂດຍ.
ແລ້ວເພິ່ນເຮັດ ແລ້ວກໍແຕ່ເກົ່າເພິ່ນຢູ່ນັ້ນນະ ເພິ່ນເຮັດ ໂຕນີ້ແຫຼະມັນຫັກແລ້ວນະ ເຮົາກໍບໍ່ມີປັນຍາຊິເຮັດນະນະລະ.
ອໍ
ຄັນວ່າເຮົາຢູ່ ຄັນເຮົາບໍ່ມີດິນມີດອນ ຄັນວ່າເຮົາມີດິນມີດອນນີ້ວ່າເປັນຫຼັກເປັນຖານ ຍັງວ່າ ເຮົາກໍເຮັດໄປເລັກໄປນ້ອຍ ສົມມຸດວ່າເຮົາກໍບໍ່ມີຫັ້ນນະ.
ເນາະເອື້ອຍເນາະ ເບິ່ງ ເອື້ອຍຊິຖາມນີ້ ແຊບບໍ່ລະ ແຊບບໍ່?
ແຊບບໍ່ລູກ ແຊບບໍ່?
ເວົ້າດູ ແຊບບໍ່? ອັນນີ້ກໍເປັນໝາກສາລີອັນຂອງແມ່ສາວມຸກດາວັນເນາະ ເພາະວ່າເພິ່ນເຫັນສາວມຸກດາວັນຊິມາຖ່າຍຄລິບ ເພິ່ນກໍເລີຍ ດຽວເອົາໝາກສາລີໄປຝາກເພິ່ນແດ່ ເພິ່ນວ່າເນາະ. ແມ່ເພິ່ນກໍຊື້ໝາກສາລີມາຂາຍ <laughs> ເພິ່ນກໍເລີຍໃຫ້ສາວມຸກດາວັນມາເນາະ.
ຈະເວົ້າໄດ້ ອັນນີ້ກໍ ອັນນີ້ວ່າ ຄຳວ່າເພິ່ນໃຈບຸນໃຈທານ ເມື່ອໜ້າເມື່ອໃນກໍ ອັນກໍຂໍຍົກມື 10 ນິ້ວນີ້ແຫຼະ ໃຫ້ເພິ່ນລ້ຽງຊ່ອຍ.
ໂດຍ. ແມ່ນເລີຍ.
ຄັນວ່ານ້ອງ ຄືນ້ອງດອນຢາກຮ່ຳຢາກຮຽນ ກໍບໍ່ມີຄວາມສາມາດຮຽນ ບໍ່ ເຮົາບໍ່ມີ. ຢູ່ຮຽນຢູ່ຫຼັກເກົ້ານີ້ ເພິ່ນກໍຈ້າງເດືອນໜຶ່ງ 350,000 ບໍ່ມີເງິນ.
ຕໍ່ເດືອນເລີຍ.
ໂດຍ ແມ່ນເລີຍ. ແຕ່ວ່າໂຮງຮຽນຢູ່ໃນບ້ານນີ້ກໍບໍ່ມີ ອັນແບບວ່າເຂົາໃຫ້ຈ້າງຫັ້ນເດ້ ແຕ່ວ່າຢາກໃຫ້ນ້ອງເຂົ້າກ່ອນ ແຕ່ວ່າເຂົາໃຫ້ຈ້າງກໍເດືອນໜຶ່ງ 350,000.
ໂອ້ ຄັນຄືວ່າເຮົາຈ້າງເຂົາໄປແລ້ວ ຕໍ່ເດືອນຕໍ່ໄປເຮົາກໍຄືບໍ່ໄດ້ເສຍແມ່ນບໍ່?
ເສຍແຕ່ລະເດືອນນະ.
ເອົ້າ ຄືໄດ້ເສຍເອື້ອຍ?
ອັນນີ້ນະ ໂຮງຮຽນແບບໂຮງຮຽນອັນ ແບບເປັນໂຮງຮຽນອັນພຽງເກາະເຂົາເວົ້າ ໂຮງຮຽນຈ້າງ ອັນໂຮງຮຽນອັນນັ້ນເດ້.
ໂຮງຮຽນເອກະຊົນບໍ່?
ແຕ່ກີ້ເປັນຂອງອັນ ຂອງຝຣັ່ງມາຊ່ອຍນະ.
ໂດຍ.
ດຽວນີ້ຫາເພິ່ນຢຸດຊ່ອຍແລ້ວ ດຽວນີ້.
ໂດຍ.
ແຕ່ວ່າຄົນລາວໂກງເພິ່ນໄດ້ກິນເງິນເພິ່ນໄດ້ຈ້ະ ກໍຢູ່ໄປ ແມ່ນີ້ກໍ 86 ປີນະ.
ໂດຍ.
ຢູ່ໄປ.
ມື້ນັ້ນນາງມາກະບໍ່ເຫັນເອື້ອຍເພິ່ນເນາະ ເພາະວ່າຍັງຂຶ້ນໄປໃສແຫຼະ ໄປວຽກບໍ່?
ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເສຍຢູ່ນີ້ເດ້ ຫຼັກ 35 ນີ້ເດ້.
ອໍ.
ພີ່ນ້ອງຂອງພໍ່ອັນນີ້ແລ້ວ.
ໂດຍ.
ເພິ່ນເປັນພະຍາດເດ້ ເປັນເນື້ອງອກໃນສະໝອງເດ້.
ອໍ ໂດຍ.
ແບບວ່າໄດ້ເດືອນປາຍດອກ ມັນຂຶ້ນແຮງ ເອົາບໍ່ໄດ້ ແລ້ວກໍພໍດີເສຍຊີວິດ. ແລ້ວກໍເມືອເຮັດບຸນນຳເພິ່ນ ຫາເຂົາຮອດເຂົາເຖິງເຮົາເດ້ນະ. ແມ່ນ. ເຖິງວ່າບໍ່ມີພໍ່ອັນນີ້ກໍເຂົາຮອດ ເຮົາກໍຕ້ອງໄດ້ໄປນະ. ແມ່ນ. ມີບໍ່ມີ ວ່າບໍ່ມີ ມີເງິນ 20,000 ກີບ.
ຈ້າງຄ່າລົດໄປນະ.
ຈ້າງຄ່າລົດໄປເດ້.
ແຊບບໍ່ລະ ແຊບບໍ່?
ໂດຍ ຊິນັ່ງດີໆ ນັ່ງດີ
ໆ. ແຊບ ເວົ້າດີໆດູ ເວົ້ານຳກ້ອງໄດ້ ແຊບວ່າຊິ. ດຽວມື້ໜ້າຄັນດາສາວກາຍມາ ດາສາວຊິຊື້ມາຝາກມາຕ້ອນອີກເດີ.
ໂດຍ.
ເປັນຕາແຊບເນາະນ້ອງ
ນ້ອງດອນ ລູກກຳພ້າ ລູກກຳພ້າໜ້າຈຳແນວນີ້ແຫຼະ ຫຼ້າເອີຍ.
ຂີ້ອາຍວ່າຕິ.
ບາງເທື່ອກໍບ່າວນັ້ນກໍເຂົ້າມາຢູ່ ບ່າວນັ້ນກໍມານຳກັນບໍ່ ກັບນ້ອງພາມີຫັ້ນເດ.
ໂອ້ຍ ມານຳກັນ.
ອັນເດ.
ແຕ່ວ່າຄືມື້ນີ້ກະເຂົ້າມາກັບອັນອີກຄົນ ກະພໍຮູ້ຈັກເພິ່ນ ກະຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເດີນສາຍກັບເພິ່ນຫັ້ນນະ ກະຍັງໄປມາຫາສູ່ກັນຢູ່.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ແຕ່ວິດກັບນ້ອງພາມີເອີຍ ນ້ອງພາມີເອີຍ ນ້ອງຕົກ ອັນນັ້ນ ນີ້ເດ້ ໃນໃສເລີຍ ເພິ່ນລົງຕົກເຂື່ອນ ໃນໃສເລີຍ ໃນໃສເລີຍ ເດ້.
ເຊົາແລ້ວໄປຈັກ
ເດ້ ເຊົາແລ້ວບໍ່ຈັກຫຼ້າເອີຍ ເຊົາແລ້ວ. ນີ້ເດ້ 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 ເລືອດມາ ແມ່ວ່າບໍ່ເຫັນຮຸ່ງໄຟກໍບໍ່ມີ ງົມເບິ່ງວ່າອາບເບິດ ໄອ້ລູກສາວເອົາໄວ້
ຕົກເຮືອນນີ້ບໍ່?
ຕົກເທື່ອໜຶ່ງຢູ່ນີ້.
ແມ່ ຕຳຢູ່ຫັ້ນເນາະ ຕຳໄມ້.
ເມື່ອກີ້ນີ້ໄປໃສ ເມື່ອກີ້ນີ້ນະ? ມາແຕ່ໃສ ຈະມາແຕ່ໃສ? ໄປຫຍັງພຸ້ນນະ?
ຫຼິ້ນໝົດມື້ ຫຼິ້ນໝົດເວັນແຫຼະນີ້ຫະ.
ໄປຫຼິ້ນນຳຜູ້ໃດນັ້ນນະ? ຄືບໍ່ໄດ້ມີຜູ້ໃດ
ເທິງ ອະໄລບໍ່ກໍໜາໜາແລ້ວເນາະ ກໍເຂົາຂູດເຂົາດຶງແລ້ວ. ນັ່ງດີໆ ເອື້ອຍບໍ່ໄດ້ແພງໄດ໋ຫະ.
ພີ້ລະ ມານັ່ງປິ່ນໃສ່ກ້ອງນີ້ໄວ້
ປິ່ນໃສ່ກ້ອງພຸ້ນນະບ່າວ.
ຈັກໜ່ອຍອັນພໍ່ໃຫຍ່ເພິ່ນເຫັນນະ ເພິ່ນຈະຝາກເງິນມາຊື້ນົມໃຫ້ເດ້.
ຕະກີ້ອັນນ້ອງດອນເນາະ ນ້ອງໄດ້ ເຂົາບ່າວອັນນັ້ນມາຖ່າຍເດ້ ເຂົາບ່າວລີ ບ່າວຕຽງ ແຕ່ບິດກັບບ່າວລີເຂົ້າມາແລ້ວມາຖ່າຍເອົາເຮືອນຫຼັງນີ້ ແຕ່ບິດນະ.
ໂດຍ.
ເຂົາວ່າຍ້າຍໄປຢູ່ທາງບັນທະແລ້ວເດ້.
ອັນນີ້ແມ່ນເຮືອນເອື້ອຍເພິ່ນເລີຍບໍ່ ສອງສາມຫຼັງນຳມານີ້?
ອັນໂຕນີ້.
ໂດຍ.
ຂອງແຕ່ບິດກັບເຮືອນໂຕນີ້ ແຕ່ກີ້ເອື້ອຍຢູ່ນີ້ ແລ້ວມັນຫັກແລ້ວເຮັດໃໝ່ ໂຕນີ້ຫາເຂົາເຈົ້າຊາວບ້ານເຮັດໃຫ້.
ອໍ ຊາວບ້ານ.
ຄຳວ່າລູກຜູ້ຊາຍກໍບໍ່ມີເດ້.
ແມ່ນ ກໍຄືວ່າມີຜູ້ຊາຍກໍເນາະ ຍັງນ້ອຍໆ
ນີ້ນ້ອຍໆ ນີ້ຍັງບໍ່ປາຮອດນົມນີ້ ບໍ່ມີນົມກໍໃຫ້ນີ້ ນັ່ງດີໆນະກວ່າ.
ໃຫຍ່ມາໄດ້ເປັນຄົນດີເດີລູກເດີ.
ໂດຍ.
ຊ່ອຍພໍ່ຊ່ອຍແມ່ເດີລູກເດີ ເປັນຄົນດີເດີ ໄປຫາເງິນຫາຄຳມາໃຫ້ແມ່ເດີ.
ໂດຍ.
ສ້າງເຮືອນງາມໃຫ້ແມ່ເດີລູກເດີ.
ຄັນວ່າເຮົາຢູ່ນີ້ໄປ
ໂດຍ ວ່າແມ່ລູກ ໂດຍ.
<laughs> คนดื้อ โอ้ย ໄປຢູ່ໃສເຂົາກໍບໍ່ຮັກດອກ.
ໂອ້ຍ ກໍບໍ່ຕິເພິ່ນລະເອີຍ ເດັກນ້ອຍໄວກຳລັງໄປກໍເລື່ອງທຳມະດາ.
ນ້ອງພາມີກໍລະເຂົ້າມາຖ່າຍໄດ້ເທື່ອໜຶ່ງ ກໍເພິ່ນໂອນເງິນເມືອຊ່ອຍສອງເທື່ອ.
ໂດຍ.
ເພິ່ນມາຊ່ອຍສອງເທື່ອແລ້ວ ນ້ອງພາມີກໍໄດ້ ເພິ່ນໂອນເງິນມາແຕ່ຕ່າງປະເທດເທື່ອໜຶ່ງກໍ 800,000 ປາຍ.
ໂດຍ.
ອັນກໍໄດ້ນຳເພິ່ນຢູ່ ກໍບໍ່ປະໝາດເພິ່ນດອກ ແຕ່ວ່າເຮົາກໍຢູ່ປານນີ້ແລ້ວ ເຂົາວ່າເພິ່ນໄດ້ຫານປານນີ້ ກໍເຮົາກໍຄືອັນ ບໍ່ຈັກບ່ອນຢູ່ ບໍ່ຈັກບ່ອນໄປແຫຼະ ເຂົາວ່າເພິ່ນໄລ່ໜີກໍໄປເລື້ອຍໆ ໃນທາງຫົວນາສາວນະ ຄືຫາຕ້ອງເລື່ອງນີ້ແຫຼະ ໄປ
ອັນດິນເພິ່ນເນາະເອື້ອຍເນາະ.
ຫັ້ນເດ້ ເພິ່ນທາງເຂົ້າມາທາງເພິ່ນ ເຈົ້າເພິ່ນກໍເຈົ້າຂອງປ້ຳນ້ຳມັນ.
ໂດຍ.
ກິນນ້ຳກໍບໍ່ກິນ ຜູ້ເຮືອນແມ່ໃຫຍ່ ອັນໄປບີບກິນເຮືອນແມ່ໃຫຍ່.
ໄປໃຫ້ລູກໄປໃສ?
ໃຫ້ນ້າສາວ
ກິນນ້ຳບໍ່? ນ້ຳນີ້ບໍ່ມີບໍ່?
ນ້ຳນີ້ໝົດແລ້ວ ຜູ້ໄປບີບກິນເຮືອນແມ່ໃຫຍ່ລົງໄວ້
ພຸ້ນ ໄປຫາຍາຍໄປ ພຸ້ນ ໄປພຸ້ນ.
ແນວໃດເຮົາກໍບໍ່ມີລະເອີຍ ຢູ່ໄປນີ້ສູ້ຊົນໄປນີ້ແຫຼະ. ແມ່ນ ເອົາພໍເສື້ອຜ້ານີ້ກໍແມ່ນເບິດ ບອກເຂົາວ່າຕຽງຊື້ມາໃຫ້ໃສ່ ເຄື່ອງນຸ່ງກະ ເຮົາກໍບືນໄປມັນກໍເມື່ອຍ ລາງເທື່ອໝົດອີຫຼັງ ແລ້ວກໍມື້ນັ້ນກໍເມື່ອຍ ໂອ້ຍ ບໍ່ໄປດອກວະ ໄປແຍ່ໄຂ່ມົດແດງກະວະ.
ໂດຍ.
ໄດ້ເທື່ອລະ 5 ໄດ້ 10.
ໂອ້ ໄດ້ເທື່ອລະຈັກໂລເອີຍ ໄປແຕ່ລະມື້?
ໂອ້ ມັນຊິບໍ່ຮອດໂລ ເບິ່ງໃນປ່າແຖວນີ້ ລາງເທື່ອກໍບໍ່ມີຫົນທາງ. ຄັນວ່າຄືຊາວບ້ານອັນນ່າ ແຍ່ຊິໄດ້ແທ້ ຊາວບ້ານດົງບາງໃຫຍ່.
ອ່ະ ຂຶ້ນບໍ່ບາດນີ້ ກິນແລ້ວນ້ຳນະ ເຈົ້າກິນແລ້ວນ້ຳນະ.
ໄປຂຶ້ນ ດື້ໃນນີ້ເອື້ອຍ ບໍ່ໄດ້ແພງຈັກດີ້ ແຕ່ວ່າໄດ້ຊະ.
ອ້າວ ລົງໄປພຸ້ນກໍມີໝູ່ບ້ານບໍ່ເອື້ອຍ?
ມີລະ ເຮືອນຄົນເຂົາຢູ່ຕາມຮົ້ວຕາມສວນເດ້.
ໂອ້
ນີ້ເດ້ ກໍໄດ້ໜໍ່ໄມ້ໜ້ອຍໜຶ່ງ. ໂອ້ ມື້ນີ້ໄປມື້ນີ້ນະ ກໍຊິໄປຊື້ເຂົ້າ ຫາເດ້ໆ ສາວນະ ຫາເດ້ໆ ເຫັນບໍ່?
ຫາໜໍ່ໄມ້.
ພວກເຂົາໄດ້ດິນແລ້ວ ອັນນີ້ຮະ ກໍບໍ່ຕຽງທອງເຂົ້າມາ
ອັນນີ້ນະ
ບໍ່ຕຽງເຂົ້າມາຊ່ອຍນະ. ເຂົາອັນ
ເຮົາກະຊ່ອຍຕາມເຮົາມີຫັ້ນແຫຼະເນາະເອື້ອຍເນາະ ຄັນຄືວ່າໃຜມີ ບຸນມີອັນນັ້ນກະຢາກຊ່ອຍເຫຼືອເພິ່ນກະຊ່ອຍ.
ແມ່ນ ເຮົາກໍ ເຂົາວ່າເພິ່ນຊ່ອຍຊັ້ນມາ ຄືອັນ ຄືເອື້ອຍນີ້ເນາະ ຍາມອັນນັ້ນຍາດກັນດອກໄຟກໍແມ່ໃຫຍ່ຫັ້ນດອກດຽວນີ້ ຊັ້ນແຫຼະ ແກງໂຊລາເຊວດອກດຽວນີ້ຍາດກັນ. ແມ່ໃຫຍ່ກໍໃຕ້ໄຟໂຄມແລ້ວ ບໍ່ມີລູກນ້ອຍ ບໍ່ມີໄຟ ເພິ່ນໃຫ້ໄດ້ນີ້.
ຢ້ານເນາະລູກ ເອົາໄວ້ນະແມ່ລູກ ໃຜຊິໄປຖິ້ມຈັ່ງຊັ້ນ. ກິນອີ່ມແລ້ວບໍ່? ເຈົ້າກິນອີ່ມແລ້ວບໍ່? ຄືຖິ້ມຈັ່ງຊັ້ນ.
ໂດຍ ລູກ ດື້ແທ້ໃດ ຍັງບໍ່ໄດ້
ມາພີ້ລະ ມານັ່ງໃກ້ກ້ອງພີ້ໄວ້.
ພີ້ມານັ່ງໃກ້ເອື້ອຍພີ້ ໄວໆໆ ຢາກໄດ້ອີ່ຫຍັງກໍບອກເພິ່ນນະແມ່ ຄັນຢາກໄດ້ເພິ່ນຊິຊື້ໃຫ້ຢູ່ບໍ່? ຢາກໄດ້ລົດຖີບວ່າ.
ຢາກໄດ້ລົດຖີບບໍ່?
ເຫັນເຂົາຂີ່ກໍສະອອນ ແມ່ເອີຍ ຢາກໄດ້ເດ້ ເຈົ້າກໍຫາເງິນຊື້ໃຫ້ນະກວ່າ. ໂອ້ຍ ຊື້ເຂົ້າກິນກໍຍັງພໍແຮງ ຍັງຊິຫາເງິນຊື້ລົດຖີບໃຫ້ເຈົ້າວ່າ.
ຂີ່ເປັນແລ້ວບໍ່ລົດຖີບນະບໍ່?
ໂອ້ຍ ເປັນແຫຼະ.
ເຫັນແລ້ວບໍ່?
ແຂ້ວກໍບໍ່ມີ.
ຢາກໄດ້
ລ້ຽງລູກກຳພ້າກຳພ້ອຍນີ້ແຫຼະລະເອີຍ ຈະເຮັດໃນອະນາຄົດຂ້າງໜ້າຂອງລູກ ຈັກຊິເປັນຈັ່ງໃດ ເຮົາຍັງບໍ່ຮູ້.
ເຮົາກໍສົ່ງເພິ່ນເລີຍ ກໍເບິ່ງໄປນີ້ແຫຼະ. ບາງເທື່ອເຮົາທຸກຕອນນີ້ ບັດນ້ອງນ້ອຍເຮົາໃຫຍ່ ເຮົາສະບາຍກໍມີ.
ດຽວກໍຈັ່ງວ່າແຫຼະ ບືນໄປນີ້ແຫຼະ ເອື້ອຍກໍບືນໄປ.
ແມ່ນແລ້ວ.
ຄັນເຮົາຕັ້ງຫຼັກ ລາງເທື່ອເຮົາຕັ້ງຫຼັກ.
ໄປໃສ? ເຈົ້າຊິໄປໃສ?
ຢາກລົງ ຢາກລົງຕາລາງພຸ້ນລະຫະ.
ມາ ຊັ້ນລົງມາ.
ຖ່າຍກັນໄປຊັ້ນ ມັນຊິພໍຈົບຍ້ອນ. ລົງໄປ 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 ລົງໄປ.
ຄືວ່າເຂົ້າກ້ອງກັບເອື້ອຍກ່ອນ. ເຂົ້າກ້ອງກັບຫຼານສາວກ່ອນເດີ.
ນັ່ງດີໆ ນັ່ງຢ່າຄາບນະ ນັ່ງຢ່າຄາບ ນັ່ງດີໆ ນັ່ງ
ດີໆ. ເບິ່ງ ສາຊິຖາມນີ້ ຊື້ມາໃຫ້ນີ້ແຊບຢູ່ບໍ່? ແຊບບໍ່? ໂຕໃດແຊບ? ໝາກສາລີກັບອັນນີ້ໂຕໃດແຊບ? ອັນນີ້ແຊບກວ່າໝາກສາລີບໍ່?
ໂດຍ.
ໂອ້ ອັນນີ້ເດ້ຊະ? ຍັງບໍ່ທັນກິນເນາະ.
ເອີ.
ກິນເຂົ້າທ່ຽງແລ້ວບໍ່ມື້ນີ້ນະ? ຍັງບໍ່ທັນກິນເຂົ້າເຊົ້າ ກິນເຂົ້າກັບຫຍັງຊັ້ນ?
ເອົາກິນນີ້ເດ້.
ເອື້ອຍຄົນຂີ້ລືມເນາະຫຼານເນາະ. ໂອ້ຍ ຈະແມ່ນເອື້ອຍນີ້ເນາະ. ເອື້ອຍນີ້ເນາະ ເວົ້າໄປເລື້ອຍ.
ກິນແກງໜໍ່ໄມ້ວ່າຊີ້ລະວ່າ.
ເອົາໄປກິນ.
ອັນຍັງແຕ່ໄດ້ກິນ ເພິ່ນບອກ
ເອື້ອຍນີ້ຈະແມ່ນຂີ້ລືມເນາະ ເອື້ອຍນີ້. ຖາມແລ້ວກໍຖາມອີກເນາະຫຼານເນາະ.
ໜໍ່ໄມ້ອັນນີ້ ເພາະວ່າຊິໄປຂາຍ ພໍໄດ້ຊື້ນົມອັນນີ້ວ່າ ກັບຊື້ເຂົ້າ.
ກິນນົມຝຸ່ນບໍ່ເອື້ອຍ ຫຼືນົມປອງ?
ນົມກ່ອງອັນນີ້ ງົວແດງອັນນີ້ ເດ້ ກ່ອງມັນເດ້ ກ່ອງອັນນີ້ ງົວແດງ.
ໂດຍ.
ບໍ່ໄດ້ກິນແລ້ວກໍຫາຍ ຈະວ່າພຽງ ໄປຈັກແນວແລ້ວຂ້ອຍນີ້ ແລ້ວເຮົາບໍ່ອັນນັ້ນ.
ອີຫຍັງນັ້ນນະ? ອໍ ກະລຸກກຸກົວຮະ.
ແມ່ນ
ເປັນນ້ຳເປັນຫຍັງກະໃສ່ອັນນັ້ນບໍ່ເອື້ອຍ? ໃສ່ນ້ຳ
ແຕ່ກີ້ກະອັນນ້ຳສ້າງ ໃສ່ນ້ຳສ້າງມັນບົກ ແລ້ວກະບໍ່ມີນ້ຳໃຊ້ ໃຊ້ນ້ຳໜອງສາຫັ້ນແຫຼະ. ນ້ຳກິນກະຕຸກໜຶ່ງ 8000 ແຫຼະ.
ວ່າຢູ່ພີ້ຕຸກ 8000 ເລີຍບໍ່?
ນີ້ເດ້ ນ້ຳອັນນີ້ປາໂລມານີ້ 8000.
ນ້ຳປາໂລມາຕິ?
8000 ມື້ມີກໍກິນ ມື້ບໍ່ໄດ້ມີກໍໄປຫາ <laughs> ເອົາຜູ້ຂໍນ້ຳສ້າງນຳເຂົາເຈົ້າພຸ້ນລະກິນ. ມື້ມັນບໍ່ໄດ້ ເຮັດໄດ້ລະ ມື້ຫາບໍ່ໄດ້ ດຶງຊ້າຍດຶງຂວາ ເອົາແລ້ວ.
ກິນໄດ້ໄໝລູກ? ໃຜຊິເຮັດຈັ່ງຊັ້ນ? ເອົາ
ມາ ມາ ນ້ອງຫຼ້າມາ.
ມານັ່ງກິນພີ້ລະ ມານັ່ງກິນ.
ມື້ເຮົາໄດ້ກິນ ມື້ໄດ້ກໍໄດ້ກິນລະເອີຍ ມື້ບໍ່ໄດ້ຄືກັບເຂົ້າແຫຼະ ຜູ້ໃຫຍ່ບໍ່ກິນກໍຢ່າ ເຂົາເວົ້າ ເດັກນ້ອຍກິນ ເຂົາວ່າ
ກິນເນາະເອີຍເນາະ.
ກໍເລີຍໄດ້ລະ ເວົ້າຄວາມຈິງໄດ້ນີ້ຮະ ບໍ່ໄດ້ເວົ້າວ່າ ໂອ້ ຈະເວົ້າເອົາ ບໍ່ແມ່ນ ຄືນາງຢູ່ເທິງນັ້ນລະ ບໍ່ຍາກບໍ່ຊາ ບໍ່ມີພາລະ ຄືຢູ່ຊຸດນັ້ນກໍຕົກເຮືອນໂທດ ອັນນ້ອງພາມິມາຖ່າຍນະ ຢູ່ນຳແມ່ໃຫຍ່ ລາວບໍ່ເຫັນຫຸງ ລາວກໍນັ່ງເດັກນ້ອຍເນາະ. ຕົກລົງໄປ
ຫຼັງນີ້ເລີຍບໍ່? ຕົກຫວ່າງນີ້ເລີຍບໍ່?
ນີ້ເດ້ ຫວ່າງນີ້ແຫຼະ ລົງໄປພຸ້ນແຫຼະ ຖືກບັດມັນບັດ ເອື້ອຍສະເຫຼົາເອົາ ພໍດີເອື້ອຍເລີກການ.
ເບິ່ງແນ່ນີ້ ຖ່າຍລົງ
ພໍດີເອື້ອຍເລີກການ.
ກະບັກສູງເນາະ.
ຜູ້ເອື້ອຍເລີກການສະເຫຼົາ ເອົາຊະໄດ້ ບໍ່ເຫິງ ສຽງອັນ ໄດ້ຍິນສຽງໄຫ້.
ໂດຍເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເຮືອນຊານເພິ່ນກະຊິເປັນແບບນີ້ເລີຍເນາະ. ມື້ນີ້ຕູ້ເຖົ້ານອນຢູ່ພຸ້ນເນາະ ມື້ນີ້ເນາະ. ນີ້ກໍເປັນເຮືອນຊານລານແປ້ນຂອງເພິ່ນເນາະ. ໂດຍເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະຟັງມາແລ້ວ ສາວມຸກດາວັນກະອີ່ຕົນເພິ່ນຢູ່ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ກະສາວມຸກດາວັນກະຊ່ອຍໄດ້ສ່ຳສາວມຸກດາວັນມີເນາະ. ກະຄົນໃດທີ່ຢາກຊັບຊູຊ່ວຍເຫຼືອເພິ່ນກະຕິດຕໍ່ຫາສາວມຸກດາວັນໄດ້ເນາະ. ສາວມຸກດາວັນກະຊິຂໍເປັນສາຍສະພານບຸນໃຫ້ເພິ່ນເນາະ. ກະເບິ່ງຄອບຄົວ ກະ ໂອ້ຍເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະບໍ່ມີ
ສາທຸແລ້ວ ສາວມຸກດາວັນກະ
ໂອ້ຍ ໃຊ່ ກະໂດຍທ້າຍນີ້ສາວມຸກດາວັນກະຊິຂໍລາພີ່ລານ້ອງເນາະ ຈົບຄລິບພຽງສ່ຳນີ້ເດີ. ເອົາໄວ້ໂອກາດໜ້າ ຄລິບໜ້າ ສາວມຸກດາວັນກະຊິມາຫາເພິ່ນໃໝ່ເນາະ. ລະ ບາຍບາຍເດີລະ
ບາຍບາຍ ບາຍບາຍເດີລູກ ບາຍບາຍ ບາຍບາຍດີໆ ອາດອນ ບາຍບາຍເອື້ອຍດີໆ ບາຍບາຍ.
ບາຍບາຍເດີ